ผมก็ซิล่ามาเปิดตัวให้ได้เห็นกันจะๆว่าแอมมี่มีพี่สาว น่าจะเป็นเอ่อพี่ซึ่งเป็นลูกแฝดนะฮะเขาเป็นแฝดกัน แต่เป็นพี่นะฮะส่วนแอมมี่เนี่ยจะเป็นน้องอ่ะพบกับเขาแล้วกันครับ นี่ครับ
สวัสดีค่ะ
อ่า
อ่า
อันนี้
อันนี้นะอันนี้ก็คือเป็นพี่สาวใช่ไหมครับ
ค่ะ พี่สาวแท้ๆเลยค่ะ
พี่สาวแท้ๆเลยบางคนบอกว่าเอ๊ะพี่แอมมี่เนี่ยมีพี่สาวหรือเปล่าเนาะก็เลยก็เลยขออนุญาตคุณพี่นะเพราะว่า
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
เพราะว่าพี่น้องก็อยากรู้ว่ามีพี่สาวหรือเปล่าอันนี้พี่สาวใช่ไหมครับ
พี่สาว
อืมใครเป็นน้อง
อันนี้
อ้าว
เอ่อ
แล้วใครเป็นน้องเป็นพี่นะฮะ
อ่า พี่หรือน้อง
น้อง
เออน้องถูกต้องแล้วอันนี้พี่นะคะ
อ๋ออันนั้นพี่ อ๋อแล้วก็ใครออกก่อนครับใครออกก่อนใครออกก่อนครับอ๋อพี่ออกก่อน
เอาพี่เอาก่อน
พี่อายุเท่าไหร่นะครับ
อายุเท่าไหร่แล้ว
อ้าวไม่รู้จักอายุพี่เหรอ
เราเป็นแฝดกันนะ